อันนี้คือผมตั้งแบบหยุดสายพาน นะ จังหวะที่จังหวะที่เติมของเหลวเนี่ยสายพานจะหยุดเนี่ยนะครับพอพอเติมเสร็จแล้วสายพานจะหมุน เดี๋ยวกดชุดนู้นเข้ามานะครับ ปึ๊บแล้วก็นี้จะหยุด
อืม เออ เออระบบนี้โอเค
ดีไหมครับ
ดีสิ
จะได้หยิบทันนะครับ
ทำสิ
เดี๋ยวไม่จริง มันทำมันทำได้หลายอย่างครับตัวตัวตัวเนี้ย
ไม่ใช่แล้วเด็กพี่มันจะไปไหนมาไหนไม่ได้เลยนะ
ดีไหมอาจารย์เอส
เออ
ทันนะ อย่างนี้โอเคนะ
เออเนี่ยโอเคโอเคครับ
เออเมื่อกี้ดันอยู่
แทนนี่ไอ้ไอ้ของมันจะเสียหายไง
ใช่ครับมันจะหกเลยเจอ แล้วเราปั่นน้ำยาทีนึงเราก็เสียดายเนาะ
อืม
กว่าจะปั่นขึ้นเป็นน้ำยาได้นานนะครับ
ต้นทุนตอนนี้หัวเนี่ยแพงด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
หัวเชื้อแพงด้วย แล้วของพี่นะออกทีเหมือนวันหนึ่งเกือบสี่ตันใช้โอโม่อะ
พี่แกบอกมันทำนิดเดียววันละสี่ตัน นิดเดียวเหรอครับ
เครื่องเครื่องปั่นพี่นี่ทำเองนะ
ไม่นิดแล้ว
เครื่องปั่นพี่เนี่ยสูงเท่านี้นะใช้แบบเลื่อนนะ
อ่า
ทำเองนะเอาช่างบ้านๆน่ะมาทำแต่ตอนนี้ก็คือมองหาสำรองตรงไหนตัวเครื่องอะค่ะ
ครับ ครับ
มอเตอร์ตัวใหญ่
อ๋อ
เด็กคือคือถังพันลิตรนะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยมีสำรองละ สามสี่ตัว
เดี๋ยวถ่ายสักสองนาทีอะพี่อยากรู้ว่านาทีหนึ่งมันได้กี่ สองนาที อีกอีกอีกสามสิบวิ
อ่าลองดูนะ
เออ เราจะเอาแต่แรก
พี่พี่ขอจริงได้ไหมทำสถิติตอนนี้ขวดมีกี่ขวดพี่เอาหนึ่งนาทีอ่ะกี่ขวด
อ๋อได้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 
พอหยุดเลยก็ได้